รูปครุฑ ส่วนยอดปราสาทอ๋อ ทางเข้าชมโบราณสถาน ปราสาทเมืองสิงห์ วันนี้วันปกติคนจะน้อยหน่อย ก็จะเบาบาง อากาศไม่ร้อนมาก ลมโชยเย็นๆ โอเค ตัวข้างหน้าก็จะเป็นโบราณสถานหมายเลข1ตรงนี้ หมายเลข1เดี๋ยวไปดูหมายเลข2ด้านขวามือก่อน ตัวนี้ก็สามารถเดินขึ้นไปดูได้ แต่เราจะไม่เดินขึ้นไปสุดนะก็ดูรอบๆ ร่มรื่นดี จริงๆมากี่ครั้งก็ ไม่เบื่อ เพราะว่า มาคนละเวลา ก็มาดูการเปลี่ยนแปลง ถึงแม้มันจะเป็นตัวเดิม ก็มาดูเพราะอากาศมันไม่เหมือนกัน บริบทรอบๆ ก็ให้ความเงียบอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นโบราณสถาน หมายเลขหนึ่งเดี๋ยวเดินไปดูข้างหน้าดีกว่า จริงๆ คนที่ชอบเที่ยววัดเที่ยวโบราณสถาน ความงามของมันก็คือ คุณค่า ของสถานที่ ที่คนรุ่นก่อนสร้างไว้ ว่า มันก็จะเกิดคำถามว่าเอ้ยเขาสร้างได้ยังไง มีแนวความคิด มาจากอะไรในการสร้าง แต่ส่วนมากแนวความคิดก็ เกี่ยวข้องกับศาสนาความเชื่อ ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวมาดูด้านหน้า ของโบราณสถานหมายเลขหนึ่ง เขาก็จะมีป้ายบอก ก็คือหมายเลขหนึ่งเนี่ยก็เปรียบเสมือนหัวใจแล้วก็ขวัญของเมืองสิงห์ ตั้งอยู่ตรงกลางเมืองเลย ก็จะมี ทางขึ้นที่เป็นบันได เตี้ยๆตามที่เห็นนะแต่ก่อนก็อาจจะสูงกว่านี้ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่โครงสร้างที่มันเป็นหิน ลักษณะโดยรอบก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ล้อมรอบตัวปราสาท ดูในรูปก็ จะดูมันเล็กแต่จริงๆแล้วก็ใหญ่พอสมควร ถ้าเทียบกับตัวคน ก็ถือว่าใหญ่ แต่ไม่ได้ใหญ่มาก ตัวปราสาท สามารถเดินขึ้นไปได้ จะเดินขึ้นไปดู แถวนี้เขาห้ามบินโดรนด้วย ก็ถ่ายรูปได้ถ่ายวิดีโอได้ โอเค ขึ้นมา เป็นช่อง ถ้ามองย้อนกลับ ไปต่อ ตัวนี้ก็จะเป็น รูปปั้นพระโพธิสัตว์ อวโลกิเตศวรเปล่งรัศมี ตรงนี้ ที่อยู่ตรงกลางปราสาทเลย ถ้ามองทะลุก็จะมีหน้าต่าง สี่ด้านเลย ถ้าอยู่ด้านหลัง ก็จะทะลุมาที่ นาง ปรัชญาปารมิตา ตัวนี้ ก็สุดแล้ว ก็ถึงทะลุด้านหลัง นอกนั้นก็จะเป็นประตู ทางออกทั้งสี่ด้าน ตรงข้างในนี่ก็จะเป็น พระโพธิสัตว์จะเป็นรูปปั้น ที่ตรงกลาง ตรงนี้ มันเป็นสี่เหลี่ยมรอบๆเลย ส่วนตัวนี้ที่มีต้นไม้ ขึ้นตรงกลางเลยแต่ก่อนมันน่าจะเป็น ตึกน่าจะเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ มันคือบรรณาลัยก็จะเป็นห้องสมุดเก่า ฝั่งนี้ บรรณาลัย แต่มีต้นไม้ขึ้น อาจจะได้ระยะเวลานาน ต้นไม้นี่ก็คือขึ้นมาตั้งแต่ น่าจะนานแล้วอะดูอายุ ตัวนี้ อ๋อสามารถเดินทะลุ ได้เลย ทะลุเดินรอบได้ แต่เดินมาตรงนี้ ทะลุได้ตรงนี้ แต่ก่อนน่าจะทะลุทั้งหมดอ่ะ สี่ด้าน จริงด้วย ก็คือมันจะเป็นสี่เหลี่ยมก็สามารถเดินรอบได้ แต่ตรงประตูตรงนี้น่าจะโดนปิดไป โอเค นี่คือโดยรวม ก็มีต้นไม้ใหญ่ขึ้น ปราสาทเมืองสิงห์ ต้นรอบ มองมุมนี้จะใหญ่มาก